สวัสดีค่ะบ้านนาฟ้าใสมาอีกแล้วค่ะมาพ้อพี่พ้อน้อง จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาร้านขายผลไม้เด้อจ้า ผลไม้เก็บมาจากสวนจ้าทุกคน มีหลายอย่างจ้ามาเด้อมาเที่ยวชมเมืองเอาเด้อพี่น้องภาพภาพบรรยายเด้อจ้าจะมีทุกอย่างทุกอย่างเลยเก็บมาจากสวนสดๆเก็บมาจากไร่นะคะ จ้าพี่น้อง มีหลายๆอย่างภาพบรรยายเด้อจ้าทุกคน เบิ่งเด้อพี่น้อง มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เลือกซื้อเลือกหา เข้ามาแวะมาชมเบิ่งเด้อมื้อนี้ร้านขายผลไม้ จ้ามาเรียกมาชมมาเด้อมีทุกสิ่งทุกอย่าง จ้าราคาเป็นกันเองนะจ้าราคาก็ขายบ่แพง ของสดๆมาจากไร่จ้าทุกคน พี่น้องเอ้ยจะออนไลน์ อันใดกระดกไปหมดอยู่สวนเก็บออกมาขายหน้าร้าน ของธรรมชาติบ้านเรา ปลูกเอาไว้กินบ่หมดก็เก็บมาขายพี่น้องเอ้ยเก็บมาเลี้ยงขายเต็มอยู่มาเด้อมาเลือกซื้อเอาเด้อพี่น้อง มีทุกสิ่งทุกอย่าง มาเรียกชมเรียกหาเอาเลยเด้อจากภาพบรรยายนะจ๊ะทุกคนภาพบรรยายเด้อ พี่น้องสะออนบ่ มีหลายๆอย่างเก็บเอามารวมกันเอามาขายหน้าบ้าน เรียกซื้อเรียกหากันได้เด้อจ้าทุกคน จ้าเปิดร้านขายผลไม้ เดี๋ยวพี่น้องเป็นไดน้อเรียกซื้อเรียกหาผลไม้หน้าร้าน มาแล้วจ้าราคากันเองจ้ะ หลายโพดจ้ะอยู่ในไร่เก็บออกมา เต็มอยู่จ้ะมากองไว้ พี่น้องมาเรียกซื้อเรียกหาเด้อ เชิญแวะเข้ามาจ้าเชิญแวะเข้ามาได้เด้อ เลือกซื้อเลือกหาตามใจชอบนะคะ มีหลายๆอย่างให้เลือกเลยค่ะ มาค่ะทุกคน เลือกเอาเองได้จ้ะจะมีถึงใจ เลือกซื้อเลือกหาเลือกชมมาเด้อเลือกเอาได้จากใดแนวใดพี่น้องเอ้ย แต่แม่น สะอ่อนหลาย ขายผลไม้ ออกจากสวน ราคาก็กันเองกันเองพี่น้อง เรียกซื้อเรียกหาได้เลยจ้า แม่ค้าใจดีจ้า แม่ค้าใจดี มีทุกอย่าง ชอบอันใดก็หยิบเอาพี่น้อง ราคากันเองกันเอง ผลไม้กันเองกันเองพี่น้อง รับชมหน่อยนะจ้าแวะเข้ามาได้เด้อ เรียกซื้อเรียกหา มักอิหยังก็มาซื้อเอาพี่น้องเอ้ยทั้งซื้อทั้งแจกทั้งแถมจ้า ค่ะ เป็นไดน้อพี่น้อง มาเรียกมาชมผลไม้ชนิดใดอยากได้ก็บอกเด้อหยิบใส่ถุงมาเลยจ้ะราคากันเองกันเองจ้ะทุกคน ขอบพระคุณเด้อค่ะที่เข้ามาชมร้านนำ ขอบคุณหลายเด้อค่ะ บ้านนาฟ้าใสขออวยพร จากก่อนจากกันมื้อนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนาเด้อจ้า เป็นไดน้อเรียกได้หยังน้อพี่น้องได้กล้วย หรือว่าได้มะละกอจ้ะหรือว่าได้มะม่วงดอง หรือว่าจะได้กล้วยดิบกล้วยสุกมีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะถูกใจลูกค้าจังเลย